เป็นอะไรดุเหรอ เป็นอะไรนะ ร้อนโหป๊าป๊าก็นึกว่าเกิ้ลเดินดุโอ้ร้อนเหรอครับ บอกเพื่อนๆสิ
เปล่าเขาบอกว่ารอ
โอ้ตายแล้วลูก
ยืนรอนานแล้วไง
ไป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 ลุยกันเลยร้องไห้ด้วย โอ้ร้อง
ทำไมอ่ะ
ร้องไห้ด้วย
ทำไมล่ะลูก
ทำไมร้องไห้ทำไม
เป็นอะไรลูก หิวน้ำ
ร้องไห้หิวน้ำอือหือ ไหนอธิบายที่ทำยังไงบ้าง
ธูป คนละหนึ่งชุดธูปเทียนคนละหนึ่งชุดจะหมดพอดีชุด
ธูปเทียน
พ่อครับ
เนี่ยธูปยี่สิบเทียนยี่สิบ
พ่อครับเมื่อกี้พ่อพูดว่าอะไร พ่อพูดว่าพระอาทิตย์อะไร
แล้วก็พวงมาลัยเจ้าพ่อ
คะคะ
พระอาทิตย์ทรงกลด
พวงหนึ่งแล้วก็
ทรงกฎคืออะไรอ่ะ
ที่ตรงเนี้ย
พระอาทิตย์ทรงกฎคืออะไรอ่ะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งลูกซึ่งหาดูได้ยาก
พวงมาลัยคนละสอง
อ่าได้ครบแล้วเนาะไปจุดเทียนกัน <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ
ไม่อยากไป
อ่าอ่าอ่า สำเร็จแล้วใช่ไหมลูก เออระวังเทียนหยดใส่นะ นิกเกิลครับหันมาทางนี้หน่อยเออ ใส่เป็นคู่เลย
นั่นไง
เสร็จแล้วเราต่อธูปนะครับจากเทียนที่
มันร้อน
เราจุดแล้วก็เราไป ไหว้มานะครับ ทั้งซองเลย จุดทั้งซองเลยนะครับ ก็ระวังครับระวังธูปลูก อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับเราปักธูปห้าดอกนะครับแล้วก็
วนซ้ายออกขวา
ถวายพวงมาลัยเนาะโอเคแล้วก็ วนขวาหรือวนซ้ายครับ
วนซ้าย
วนซ้ายนะครับโอเคไปเลย ไปลูกไป นี่ทางนี้ลูก ระวังระวังระวัง แล้วก็ไปจุดที่สองกันครับ จุดนี้ปักกระถางละสามดอกนะครับเพื่อนๆโอ้ยน้องเกิลระวัง <laughs> ระวังเดี๋ยวธูปร่วงใส่นะครับลูก
พ่อหนูยังไม่ได้กินข้าวพักมาเลย
ยังไม่ได้กินข้าว จุดที่สาม
มีทั้งหมดนี้นะคะ
ไปไหว้จุดที่สามกันนะครับ
นี่ไงจุดที่สาม
แต่ละรอบนะคะจะมีวิทยากรพาชมด้านใน
สี่สามหนึ่งดอกนี่
ท่านใดนะคะสนใจเข้าชมในพิพิธภัณฑ์นะคะ สามารถซื้อบัตรเข้าชมที่ด้านในตัวมังกรได้เลย
นี่เป็นจุดที่สามนะครับ
ราคาโปรโมชั่น
ปักธูปหนึ่งดอก จุดที่สี่ลูก ปักให้หมดเลยจุดนี้ครับ
พ่อพ่อ
ครับ
มีคนมีคนเหมือนเราเลยชุดแดงด้วย
ชุดแดง
เหมือนเพื่อนเราเลยใช่ไหม
เอาเหมือนเพื่อนเราเลย เรียบร้อยแล้วนะครับสี่จุด
แล้วสีแดงเอาตรงนี้ มันไม่ออกเลย
เขย่าไปเรื่อยๆสิลูก เขย่าเสียงเสียงอย่างนี้อ่ะเขย่า ทำนี้
เอา
ไม่เอาไม่เล่น
เอาเล่นต่อเลย
ไม่ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้น้องนิกเกิลพามาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โรงเตี๊ยมด้วยครับเพื่อนๆโรงเตี๊ยมขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งครับ
แข็งใส
น้องเกิลครับซื้ออะไรก่อนเลยลูก
ก่อนเลยปะ
น้ำก่อนนะครับร้อน ไป อะไรลูกของเล่นใช่ไหมของเล่นเยอะเลย เห็นไหมของเล่นอยู่ข้างหลัง นู่นน่ะฝั่งนู้นมีอะไรลูกขายเสื้อผ้าเหรอ โอ้ยดูดูดูดิ
โอเคโอเค
ตัวไหนชี้ฟ้าดูสิ
ไหนไปชี้ดูสิ
น้ำเงินไงสีน้ำเงิน สีเนี้ยสีน้ำเงิน
มันคืออะไรลูก
อากิวกี้อะไร
โอ้โห ไหนขอดูหน้าเขาชัดๆสิ โอ้โหเกินทำไมมันหน้าตา
อากี้วุกี้
น่ารักขนาดนั้นล่ะลูก
ได้แล้ว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อย
ไม่ได้จะพาไปพาไป
ตรงภู <laughs> ไม่ได้จะพาไป ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงคูเมืองนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับ มีร้านอะไรอ่ะร้านก๋วยจั๊บ
ว่า
ไหว้เจ้าพ่อหลักเมือง
ว่าไปครับ ว่าจะโม่เรื่อง
ให้เราเป็นยังไงครับให้เราเรียนเก่งๆใช่ไหม
ใช่ครับ
สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมลูก
คนมาอยู่กี่ปีแล้วครับ
มาอยู่หลายปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
สุพรรณ
ห้าปีแล้ว
น้องเกิ้ลมาอยู่สุพรรณห้าปีแล้วตั้งแต่เกิดใช่ไหม
ใช่
อ่า
ห้าปีก่อนก็จะ
ยังไม่